นัดนี้บอลเปลี่ยนโค้ชอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า เอาละครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ กับผมครับ เต๋ามีแหด FPL ครับ กลับมาอีกครั้งครับ หลังจากเพิ่งไปคว้าแชมป์เลกแรกมาจาก วี เอ ซี ครับ แล้วก็ได้ของรางวัลครับ เป็นเสื้อตัวนี้มาครับ นี่ครับ ไม่ได้ให้ได้มาแค่ตัวเดียวครับ ทาง วี เอ ซี นี่แจกมาถึง สาม ตัวครับ แล้วก็นี่เป็น หนึ่ง ใน สาม ของรางวัลที่ได้มาครับ ก็เป็นเสื้อสวยๆจาก วี เอ ซี ครับ ก็ขอบคุณมากครับ มาอัปเดตกันครับ หลังจากห่างหายไปนานครับ ก็ไม่ใช่ทิ้งไปไหนครับ ยังจัดตัวอยู่ตลอดเวลาครับ ตอนนี้ก็มีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด คะแนนครับ ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่โอเคอยู่ครับ แล้วก็ overall rank ก็อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ครับ ถือว่าโอเคครับ แต่ว่าผลงานล่าสุดครับ ใน game week ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับทำไปได้แค่ สี่สิบเก้า คะแนนเท่านั้นครับ ฟอร์มเริ่มตกครับตั้งแต่ game week ที่ สิบเก้า ครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับว่าสัปดาห์นี้ครับเต๋ามีแหด FPL จะมีใครเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงบ้างครับ ก็ week นี้ครับมาในแผน สี่ สี่ สอง ครับ เริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูครับเป็นดาวิดลายาครับนัดนี้เจอกับฟอเรสครับคิดว่ามีลุ้น clean sheet ครับถึงแม้ว่าในบ้านฟอเรสจะแข็งครับแต่ว่าอาร์เซนอลก็กองหลังตอนนี้ก็เริ่มกลับมา full แล้วครับหลังจากกาเบรียลกลับมาแล้วตอนนี้ก็ขาดแค่แบ็กซ้ายครับที่ยังบาดเจ็บกันอยู่ทั้งคาราฟิโอรี่แล้วก็อินคาบิเย่ครับแต่ว่าคิดว่านัดนี้ก็ยังมีลุ้น clean sheet อยู่ครับกองหลังคนแรกครับเป็นแมตตี้แคสครับนัดนี้เล่นในบ้านเจอกับเอเวอร์ตันครับก็ได้ลุ้น clean sheet ครับแล้วก็อาจจะมีลุ้นแอสซิสต์หรือประตูได้อยู่ครับคนต่อมาครับยูเรนทิมเบอร์ครับยูเรนทิมเบอร์นัดนี้ก็เหมือนกันครับอาร์เซนอลนี่เป็นทีมที่กองหลังเรียกว่าแข็งมากครับแล้วยิ่งตัวจริงลงครบก็ยิ่งไม่มีปัญหาที่จะเก็บ clean sheet ครับคนต่อมาครับมาริกจาวครับนัดนี้ออกไปเยือนวูฟก็ต้องลุ้นด้วยครับว่าจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่าเพราะว่านัดที่แล้วเขาฟอร์มตกไปเยอะเลยครับแต่ว่ายังไงก็ต้องให้เขาเป็นสิบเอ็ดตัวจริงของผมครับเพราะว่านัดนี้เจอวูฟถ้าได้ลงคิดว่ายังไงก็ clean sheet ครับหรือไม่ก็ยังไงก็ได้ defcon อยู่แล้วครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวทำ defcon ด้วยครับคนต่อมาครับคนสุดท้ายของแผงหลังครับมาร์คเกฮีครับนัดนี้ออกไปเยือนซันเดอร์แลนด์ครับซันเดอร์แลนด์ก็ในบ้านถือว่าแข็งอยู่ครับก็ต้องลุ้นกันดูครับว่าจะทำ clean sheet ได้ไหมหรือว่าจะได้ defcon ครับสำหรับกองหลังสองตัวหลังนี่ผมจะเน้นไปที่ defcon มากกว่าที่จะได้ clean sheet ครับเพราะว่าสองตัวนี้จะทำ defcon ได้บ่อยครับอ่าครับมาที่แผงกองกลางคนแรกครับแฮร์รี่วิลสันครับตัวนี้ก็ตัวอันตรายครับยิงประตูมาสองนัดติดครับยิงทีมใหญ่ซะด้วยครับนัดล่าสุดก็ยิงเชลซีนัดก่อนหน้าเชลซีก็ยิงลิเวอร์พูลครับเรียกว่าทีมใหญ่ทีมเล็กไม่มีกลัวครับนัดนี้เจอลีดก็มีลุ้นทั้งยิงประตูแล้วก็แอสซิสต์ครับแล้วก็กองกลางคนต่อมาครับเป็นฟิลโฟเดนครับนัดนี้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเรียกว่าเป็นทีมที่เขาชอบยิงประตูซะด้วยครับก็เดี๋ยวมารอดูกันครับว่าจะยิงได้ไหมในนัดนี้คนต่อมาครับแอนโทนีกอร์ดอนครับเจอกับวูฟครับไม่ได้ทำคะแนนมาหลายนัดแล้วครับซื้อมาตั้งแต่เจอกับแมนยูครับจนตอนนี้ก็มีนัดเดียวครับที่ทำคะแนนได้นั่นก็คือนัดเจอเบอร์ลี่ครับแอสซิสต์ไปหนึ่งครับนัดนี้ก็หวังว่าจะมีจุดโทษเขายิงสักลูกหนึ่งนะแล้วก็กองกลางคนสุดท้ายครับมอร์แกนโรเจอร์ครับโรเจอร์นี่ก็ตอนฟอร์มร้อนแรงนี่ผมไม่ได้ใช้ครับพอซื้อมานี่ฟอร์มตกทันทีครับน่าจะเป็นกันเกือบทุกคนครับแต่ว่านัดนี้ครับเจอเอเวอร์ตันครับก็ต้องรอดูกันอีกทีครับว่าเขาจะมีประตู เรียกฟอร์มกลับมาหรือเปล่าครับอ่าแล้วก็มาที่แผงกองหน้ากันบ้างครับกองหน้าคนแรกของผมครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับนัดนี้ผมให้เขาเป็น vice captain ครับเพราะว่านัดนี้เจอกับแมนยูที่ได้โค้ชคนใหม่ครับไมเคิลคาริกครับน่าจะโดนด่าน้อยลงเยอะครับเพราะว่าคาริกนี่เป็นคนที่แฟนแมนยูชอบกันเยอะครับนัดนี้บอลเปลี่ยนโค้ชอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคนสุดท้ายครับเป็นกัปตันทีมของผมด้วยครับนั่นก็คือเอกิติเก้ครับนัดนี้เล่นในบ้านเจอกับเบอร์ลี่ครับอย่างน้อยต้องมีหนึ่งประตูครับไม่ยิงสองลูกก็อาจจะมีแอสซิสต์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า แล้วก็มาลองดูที่ตัวสำรองของผมครับ คนแรกก็เป็นดูบัฟกาครับ เจอลิเวอร์พูลครับ ก็ต้องสำรองแล้วครับ แล้วก็คนต่อมาครับแชกีครับ ความจริงผมเลือกกันอยู่ สาม คนนี้ว่าใครจะเป็นตัวจริง วิลสัน แชกี แล้วก็เดียโก้ ความจริงเดียโก้นี่ก็ฟอร์มแรงมากครับ แต่ว่าผมก็ให้เขาเป็นสำรองครับ เพราะว่าคิดว่าวิลสันน่าจะมีโอกาสยิงเยอะกว่าครับ เพราะว่าเจอกับลีด แล้วก็คนสุดท้ายครับเป็นตัวที่ผมผิดหวังมาก ตั้งแต่ซื้อมาในนัดเจอวูฟครับ ตอนนี้ยังไม่ทำคะแนนเลยครับ clean sheet ไม่มี defcon ไม่มี ไม่มี ไม่ทำอะไรสักอย่างครับ เตรียมตัวขายเลยครับ นี่ก็คือทั้งหมดของเต๋ามีแหด FPL ครับ ก็เดี๋ยวมารอดูครับว่าสัปดาห์นี้ครับผลงานของผมจะเป็นยังไง จะกลับเข้าฟอร์มเดิมได้หรือยังครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคนครับ มีอะไรสงสัยหรืออยากพูดคุยก็ทักกันมาในคอมเมนต์ได้ครับ แล้วเจอกันครับ กับผมเต๋ามีแหด FPL